อาการผื่นคันลมพิษผมร่วงเหมือนกันเพราะว่าอะไรผื่นคันก็เกิดจากเลือดทั้งตัวมันเสียไงนะคะเขาเรียกว่าลมพิษเลือดเป็นพิษเลือดเป็นพิษมันจะออกผื่นนะคะออกผื่นไม่ออกผื่นก็ออกเป็นที่จมูกจะมีแบบ น้ำมูกไหลตลอดเขาเรียกว่าผื่นภูมิแพ้นะคะเป็นภูมิแพ้จมูกกับภูมิแพ้ผิวถ้าเป็นภูมิแพ้จมูกจะเป็นลักษณะของการหายใจมีปัญหานะคะเป็นภูมิแพ้จมูกแต่ถ้าผื่นภูมิแพ้ออกตามตัวผิวหนังเขาเรียกว่าเลือดมีปัญหามันไปทางกระแสเลือดมันไปทางเลือดส่วนมากถ้าเราปล่อยไว้ไม่รีบรักษาหรือว่าไม่ให้แบบ ไม่ถ่ายพิษอะนะคะของเสียพวกนี้จากการอาหารมันจะกินแบบสะสมไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆพี่เคยได้ยินคำว่า SLE ไหมแพ้ภูมิตัวเองอะเพราะว่าเลือดเป็นกรดเยอะเกินไปเขาเรียกว่าเลือดมันเป็นพิษอะค่ะเลือดเป็นพิษทุกวันทุกวันกินกินกินเข้าไปพอเลือดเป็นพิษหนักเข้าเงินเข้ามันจะกลายเป็นก้อนมะเร็งหรือว่าก้อนของเสียสะสมในตัวพี่เกิดอาจจะเกิดมะเร็งอะไรอย่างเงี้ยที่เขาเป็นคนที่เป็นมะเร็งนะก็คือเลือดเป็นพิษเลือดไม่ดีนั่นเองเนาะดังนั้นเนี่ยการที่ผื่นขึ้นผมร่วงเพราะว่าความร้อนในร่างกายสูงความดันแรงดันลมมันดันขึ้นพอดันขึ้นสมองลมร้อนลมพิษมันไปเผาเอาน้ำนะคะลากผม ให้มันแห้งดังนั้นผมพี่ก็ร่วงมันเป็นผลพวงจากร่างกายของเรามีพิษทั้งหมดเลยอันนี้อันเล่าให้ฟังนะมันมาจากอะไรเพราะว่าเลือดไม่ดีเลือดไม่ดีแล้วเกิดลมพิษตีออกมาตามตัวก็ให้แก้ตามนี้ก่อนเอาง่ายๆก่อนนะคะไปแก้ที่อาหารแล้วก็ทำให้ ร่างกายมันเย็นขึ้นก่อนหาใบเตยใบยะนางรางจืดใบบัวบกใบหม่อนหรือแล้วแต่สะดวกเลยนะคะมากินเสริมวันละ1แก้วนะคะกินเสริมให้ตัวมันเย็น 7-14 วันถ้าร่างกายเย็นแล้วก็หยุดทานอย่าทานต่อเนื่องเดี๋ยวจะเย็นเกินไปนะคะ